เสี่ยงรักเจ้าแบบเดาใจฟ้า ไม่รู้ว่าเทวดา จะเห็นดีด้วยหรือไม่ ผู้ชายปอนปอน นอนห้องเช่า รักเจ้าด้วยใจ แทบไม่เห็นความเป็นไปได้ แต่ใจก็ดันทุรัง ห่างเหลือเกินเทียบเงินศักดิ์ศรี ยอมรับว่าอายทุกที ยามไหนได้เดินเคียงข้าง บุพเพสร้างสรรค์ ฟ้าให้รางวัลหรือแสงเปิดทาง จึงดลสาวผู้ดีมานั่ง ให้คนริมทางสบตา วันข้างหน้า มอบเป็นภาระฟ้าดิน เตรียมพร้อมรับคำตัดสิน คดีลอบเด็ดดอกฟ้า ขอก้มหน้ารับ แม้ความอกหักคอยท่า จะเอารักแท้ฟันฝ่า เพื่อฟ้าเห็นความตั้งใจ เสี่ยงรักเจ้าแบบเดาใจฟ้า ก็แล้วแต่เทวดา ท่านจะเมตตาหรือไม่ ไม่เคยรวนเร ทุ่มเททุกก้าวเพียงเจ้ามีใจ มั่นในรักถากถางทางไป ฟ้าคงเอาใจช่วยเรา สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ พี่นกพลามาเซอร์รายงานตัวพร้อมกับเพลงที่มีความหมายดีๆ ครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังจะเด็ดดอกฟ้า <laughs> หรือว่าเล่นของสูงนะครับ หรือว่า มองตัวเองว่าต้อยต่ำ แล้วก็ไปรักคนที่มีสูง สูงส่ง หรือว่าร่ำรวย ก็เป็นกำลังใจให้ครับ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ดอก รักแท้กับความดี รักจริง เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างครับ ลองดู ลองดูครับ เพื่อฟ้าจะเห็นใจเรา เอาความดีกับความรักแท้ เอาชนะเขาให้ได้ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ